Winston Churchill เกิดเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ในครอบครัวชนชั้นสูงของอังกฤษ ช่วงวัยเรียนเขาไม่ใช่นักเรียนที่โดดเด่นนัก เขาเริ่มต้นอาชีพในกองทัพ และต่อมาเข้าสู่วงการการเมือง จนกลายเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แม้ชีวิตการเมืองจะมีทั้งขึ้นและลง แต่เชอร์ชิลไม่เคยยอมแพ้ และยังคงมีบทบาทสำคัญในรัฐบาลอังกฤษ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ท่ามกลางวิกฤตสงครามโลกครั้งที่สอง เขาขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอังกฤษ เชอร์ชิลคือผู้สร้างแรงบันดาลใจ เขาใช้สุนทรพจน์ปลุกใจให้ประชาชนสู้ต่อไป แม้ต้องเผชิญการโจมตีอย่างหนัก เขามีบทบาทสำคัญในการร่วมมือกับฝ่ายสัมพันธมิตร จนนำไปสู่ชัยชนะเหนือเยอรมนีนาซี หลังสงคราม เชอร์ชิลยังคงทำงานการเมือง และหันไปใช้เวลาวาดภาพและเขียนหนังสือ เขาได้รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรม และถูกจดจำว่าเป็นผู้นำผู้กล้าหาญที่ยืนหยัดเพื่อเสรีภาพของยุโรป